เสียงอะไรอ่ะพ่อเสียงเหมือนผู้หญิงเลยเลเอะอ่ะ้ยตัวอไรอหเอ้วหูมากมรู้แล้วว่านอปูตเนี่ยมันต้องขังเพนนีไว้แน่เลยพ่อฮะ

โอ้ยไอ้อพอพพ่อ่เฮ้ยดู้อะพ่อนูเงี้ยนูงเ้ยอิงไปเนี่ยเร็วผู้ใด เโอ้ยกัโหผิดอะไรเนี่ยโอ้โหพอดีผมลงไปเนี่ยเฮ้ยสี่ตรงนี้ไม่ได้เว้ยเป็นของหลวงใจเห็นไหมไอไปีเอิญเฮ้ยเสร็จหรือยังเนไงเรียบร้อยครับพ่อไปออกมาออกมาโอ้ยล้มครับพ่อไนี่ละเนี่ย

ไอ้ลูกพ่อหิวน้ำอ่ะเฮ้ยไอ้หิวน้ำก็ไปซื้อเลยวะร้านงูน่ะได้เลยได้เลยไอ้ยโตลยไปคุยกันลากมะม่วง ฮ้ยแกเดินแบบนี้อันตรายเว้ยไม่ไม่เดินทางดีๆวะให้ไปซื้อน้ำไอ้ยเจี๊ยบตามไปลูกเย็นแล้วพ่อเสียงอะไรอ่ะพ่อเสียงเหมือนผู้หญิงเลยว่าเมียของเพนนี่เขาอ่ะมันมีด้วยเหรอพ่อมีเลยวะ ตัวผู้ต้องมีตัวเมียวะลูกนะพ่อโดกนนี่เลยอะลูกอยู่ไหนอะหัวรือมันอยู่ในนี้พ่อเออหรือมันอยู่นี้วะกลูก